ตัวมัน
เต่ากินกล้วยครับ ไอเด็กมันดื้อ
เป็นป้าหน่อย
เด็กมันมากวนแต่เช้าเลยเว้ยก็จะกินคำใหญ่แต่ลูก โอ้ย
วีนี่
มันบ่กินเปลือกตัวนี้ มันพอมันบ่คายเขา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ว่าเราเบาน้ำไก่โอ้เบาน้ำอันเตาไก่โดดเบาน้ำไก่นางเบาอยู่มอบมา
เบิ่งเต่า
มาเข้ากันเลยเพราะว่าที่แรกเพราะว่า
นั่งเว้ากับไก่บ่
เบานั่งว่ากับไก่ก็โทรศัพท์นี่
โอ้ยสิกัดมือคน
ไก่เก่งไก่บ่เก่งไก่ส้นไก่นั่นก็เบาไป
บักทั่วบ่กินบาดนี่ผักก็บ่กินกินกินกล้วย เออเอา อิ่มแล้วบ่โอ้ยนั่งขวางทางเพิ่น เดี๋ยวๆลุกก่อน
<laughs>
<laughs>
แกไม่ใส่ล่ะ
โอ้ยไปหาเห็ดโคกมื้อนั้น
เอา
ไปเห็นก็เลยเอาจับมา
แม่นท่านบอก
แม่นแล้ว
เอามันมาอย่างไร
จักแล้ว ได้มาแต่โคก
โอ้ยเอาคนไปปล่อยมันจังไหนมัน
ปล่อยใส่มันบ่ไปไสปล่อยแหละเอาไปปล่อยสองเที่ยแล้ว
ปล่อยในวัดแหม
บ่
เออ
<laughs> หมาเห่ามันไปปล่อยในวัดมีแต่
บ่แล้วอ่างน้ำมัน
ตัวร้ายๆโอ้ยมันบ่แม่นเต่าน้ำ ปล่อยใส่น้ำมันก็ตายแล้วเนาะ
หรือเลี้ยงไว้แต่น้อยบ่หรือจังได๋นี่
เลี้ยงมาแต่น้อยแล้วลูกชาย
โอ้ยก็ว่าซั่นซะ
เอามาเลี้ยงมาแต่น้อย ยามสวยๆก็มาหาย่างเลาะจั่งซี้
บ่
พู้นย่างไปปากซอยก็ย่างหลบมาให้เก่า <laughs> รู้จักอยู่เด้
ก็ว่าซั่นซะเต่ามันเป็นแปลกๆมันเป็นสีแปลกๆสีมันบ่คือเต่านี่ ก็เป็นเต่าหยังนี่
สุกตา เอาสิเขาเมื่อแล้วบัดนี้
มันคือบ่ไข่ไข่อยู่บ่
ตัวผู้ โอ้ยเบิ่ง โอ้ย ไปไปพุ่นย่างไปพุ่น ไอเด็กซูนมาเที่ยว
เองบ่เล่นบ้านเลยเลย
นั่นจังซั่นติล่ะ ถูกแล้วจังมาหาบอกเว้าสู่หมู่ฟัง บ่มาแต่มื้อวาน
มาหมู่บ้านนี้จังมา
น้ำหนักประมาณ25กิโลครับ
โอ้ปกติมันบ่ได้มาในน้อง
<laughs>
อันนี้ซื้อไป
ศอกหนึ่งพอดี เนี่ย คืบ
พูดเหมือนกันนะ
สองคืบ สองคืบนิดๆศอกหนึ่งพอดี ไอเด็กซู อายุประมาณ 5 ปี เลี้ยงส่ำเหรียญ 10นี่ล่ะ มี อิหยังก็ล่ะ ไสแห่บ่แดงๆติดมาเราเพิ่งออกจากไข่มาได้มื้อหนึ่งนี่มั้ง
โอ้ยซื้อเลขหลาย
เอามาป้อนอาหารอยู่ลูกชายมาป้อนอาหารอยู่ 6 เดือน 5-6 เดือนมาจั่งให้กิน ผัก กินหยัง
บ้านนี้บ้านอันไปเขาก็ไปหาร้อยไปที่ทางที่
ไอเด็กซูจอมซน
ใจที่แบบว่าเขาก็ถึง